ว่าแบบคู่ได้ว่าซั่นเนาะ มันก็คู่อยู่ปลายไม้เพิ่น
ครับครับผมอาจารย์ทุกท่าน
ว่าสิลงบ่ลงเนี่ย
มาเยี่ยมเยียนผู้เฒ่าครับเยี่ยมเยียนตาชาญเถียงหน้าเถียงหน้านกครับ
อืม
อ่า
บ่เถียงคนเถียงนก
อ่าเถียงหน้านกนี่ประมาณยี่สิบกว่าโตครับผม ยี่สิบกว่าโต
ใจออกมาเพิ่นโอ้ยสิมันสู้กันพร้อมกัน
อ่า <laughs> ถือว่าใจเอาอยู่ครับ เลี้ยงหลายปันเนี่ย ผมสิบกว่าโตก็ยังเบิ่งยากอยู่ครับ
เป็นจังซี่แหละ
เอาว่าเป็นหยังครับเลี้ยงคัดล่ะเลี้ยงหาครับ เลี้ยงหา
ได้บ่ดีก็ปล่อยมันไป
อ่า อ่าหากินแนว คือกินเขาแล้วครับหากินแต่แนวจับๆมาหลายอาจารย์ก็สิคือกันแหละต้องสอดมีตัวสอดออกมาดีหลายอาจารย์ สอดออกมาดีบริเวณนี่แหละครับยามมื้อเช้านี่ นกสิขันอยู่แถวบริเวณนี่ครับนี่พอได้
สอดออกมาดีสร้างสอยเอาเบิด
เออ โอ้ยผมก็เอาแล้วเนาะตัวดี จังอ้างตลอดนี่ผมก็ออกจากบ่ซ่านเดี๋ยวนี้ผมก็เริ่มแอบแล้วมื้ออื่น
สร้างสอยเอาเบิด
เออมื้ออื่นเดี๋ยวผม ผมจะมามามา มาให้ตาชาญฟังถ้าถ้าถ้าว่างนะครับถ้าเป็นไปได้
เจ้าของเลยบ่ได้เลี้ยง
<laughs> แบ่งกันแบ่งกันไปเลี้ยงเออ ตาชาญเออ
แบ่งกันราคาบ่เกี่ยงเพิ่นว่าติ
เออตาตาชาญ ได้นกมักสิได้นกอ่างนะครับมื้อนั้นผมก็เอาไปสองตัวเลยนกอ่างได้มือเดียวกันสองตัวอยู่น้ำผมหมดแหละ
มือเดียวสองตัวเลย
อ่าตัวนึงขึ้นครับตัวอ่างหลายขึ้น อ่ามักสิมีนกดีอยู่ตาชาญครับผม มื้อนี้เบิ่งรวมๆนะครับ ผมบ่ได้มาโดนแล้วนะ คิดฮอดคิดถึงก็มาหา
อย่าหลงทาง
เอ่อเอ่อให้อาจารย์เบิ่งว่า เอ่อ หนานี่หนานี่มันเป็นหนาใกล้สิหนาวเนาะหนาหนาวแล้วเว้ยอาจารย์เนี่ย
ใกล้เอกใดมันหนาวแห้งแล้ว
<laughs> อาบ
ขาเปียกไปแล้ว
อาบน้ำยากๆเนาะ
เออ
อาบน้ำยากอยู่
เรียนไกลเอาเดี๋ยวอาบน้ำ
เออ มันจะเป็นประมาณนี้แหละครับหนานี่
อยู่เฮียนว่า
ติดติดพ่วงนกมันมันขามมาจากพ่วง นี่ครับทิศตะวันตกนะ
บักสามหอยยังยังอยู่ด้วยนี่
เออ
ว่าท่านมีผู้ใดมันเด่น
สามหอยก็ยังย่างอยู่เด้
อืม หมองเก้าวันนี่ละ
อืม
ไปอยู่ข้าหมองเก้าวันนี่ละ
ตัวไหนคือคือขันกลมเกลียวดีแท้ นกไม้เด้
โอ้ยนกเขา
อ่า
บกบอดจน
อ่าเรียบบอด
บอดแล้วถือเดียว
อืม
นกพญจันทร์
อืม
แต่ในโค้งเราถือแล้วตาบอด
เหลียวหลายครับแถวนี้ก็หลายอยู่ดอก
จังว่าหมู่บ้านบกล้าปล่อยมากเอาออกมาพร้อม
อืม ครับ
ไงก็ปีกขาด
อืม แต่บ่ฝ่อมันจังซี่ละ
ใส่ไปแล้วก็ว่ามัน บ่ท่านมีนกมาหามันก็เขาเมียกินเขา
อ่าออกมา
จับออกมาไปเบิง เอาพะเนียดคือลงหมดทุกครั้ง
อ่า
ว่ามันตายเอเลียดอยู่หั่น
ครับ
แล้วแล้วบัดเพิ่มบอกพอดีโอ้
นี่แหละมัน
บ่ได้ฆ่าแล้วไปโอ้
ถ้าถ้า
เสียใจ
ถ้าอันมัน มันอันมีแผลแล้วนกตัวมันดักเป็นยากยากเด้อาจารย์จาก
อืม
อันบางใดมีแล้วมันบ่อยากหันเด้ก็เป็นหนหวยเด้คนก็ได้
เอาบักเลี่ยมบึงเข้าไปบ่คันเลยแล้ว
อ่ามันสิรู้ได้เลย สำหรับนก ปะนกตัวที่โดนแล้ว
แต่ว่าหมู่บ้านเอานกไม้ไปไม้มันก็ได้สองตัว
อืมนกไม้มันบ่ฮู้จักภาษีภาษาแล้ว
มันบ่รู้จักปลานี่เด้ว่ามีบ่มีเนาะ
เออ เออ คันนกมีแผลแล้วมันสิจังซั่นล่ะอาจารย์
เอาบักใจมุ่นแล้วไปว่านยามเช้า
ใจให้ บ่แม่นว่าอัน <laughs> มันบ่ขันเด้อาจารย์มันอยากขันอยู่แต่ว่ามันขันบ่ได้ <laughs> ขันขันแล้วเขาสิมาหามันทันทีเลย
ใส่แล้วเขาก็บินมาพานมันก็นำเลยแล้ว
เออ เออ อันตรายครับ สำหรับ
ระว่างนอนเฝ้าอยู่หันหมู่บ้าน
นกเขากับ เหยี่ยวนกเขาเนี่ย อันตรายต่ออย่าง แต่ว่าก็ รักษาเอาล่ะรักษาบ่รอดก็
ขนาดสองหนายังพลาดเนาะ
ธรรมดาอืม อืมท้องหน้าก็กั้นใจตาย
บ่บักเท่านั่นก็สองหนาเลย
เออ
มันยังปีกขาดได้คันมันนกเก่ามันข้อโอนกใหม่ข้อขาด
เออ
นี่มันนกเก่ามันบ่ดี เขายังเฮ็ดมันได้วะ
นกเก่าบ่ดิ้น เออ
ปีกขาดมองนี่ละมองศอกมันนี่ดอก
อืม
ขาดออกเลย ปลายมัน นกเป็นว่านกแจปลาก็เป็น
ไล่ข้อนะไล่ข้อ นกแกปลา ได้ค้อนเดียวกันสองตัวเนี่ย
ก้อนเดียวกันตัวนี้ได้ก่อน
อ่า ตัวนั้นคือแดงจึงครึ่งแท้ ไล่ข้อ
แต่ว่าตัวนี้ ยันมีปัญหาอยู่
คือหยัง
มันมันอยากคือนกแม่
โอ้
แต่ว่าบัดเฮาจับห้องโอกๆเลย
เย่ มันแม่นบ่นกแม่บ่แม่นดอกทรง ทรงมันคือนกผู้เด้ล่ะทรงมัน
ว่ามันบ่ได้ยินเสียงมันจักโต
อ่า
เอาบักนี่มาไว้กลับขึ้นไปไปจอดรถเถียงหน้าพระเยซู
อืม
ได้ยินแต่เสียงคู่ คู่เศร้าโอ้ยพระเยซูมันคำหรอกแบบนกข่อยลงก่อน
เอานกไม้ฝึกดิเฉลยนกไม้ดิสองตัวนี่
แม่น
อืม
เลยแบบบันฟอน
ถ้าบ่ฝึกเนี่ยบ่เป็นไอ้ยานนก <laughs> เก่งแต่อยู่เฮียนก็บ่ไหวเด้อผมเลยยอม
ฝึกสามตัวสี่ตัวได้ได้สามตัวตัวที่สี่บ่ทันได้น้ำมู
อ่า ครับ พยายามคันขึ้นมาได้อายุพอสมควรเจียกาหนาบานกับฝึกเลยอาจารย์ผมว่าถามว่าสองปีสามปีดอก
บักบึงกลางก็ได้ตัวหนึ่ง บ้านบึงกลาง
อ่าตัวใดมีแววกับฝึกเลยครับ มันบ่เป็นหยังดอก
บางงานก็นกข้ามด้วยนะนก อยู่กกขามกลุ่ม
อืม
ถือฝนเปียกมันหยอด ถือแล้วฝนตกลิ้นห้ำ
ถ้า ถ้าใจบ่เอามันก็สิบ่บ่งบอกดอกครับใจบ่เอา <laughs> ก็สิรู้ดอกว่าสิสมควรปล่อยบ่บ่ปล่อย กะผมก็สิประมาณชนขวบแล้วอาจารย์นกนะประมาณนี้แหละครับ
บักกัน นั่นได้มาแต่ทางรถไฟนี่
ฝึกนะ
บ่ขึ้นบ่เกินอยู่
นั่น มันแล้วแต่ตัวมันครับ
บักหลังเจ้าแม่
อ่า
บัดนี้บักปีใหม่ก็บ่ไปบ่มาเด้นั่นยังอยู่เด็ดตัวหนึ่ง
อ่ามันแล้วแต่ตัวนกครับบางตัวก็ใช้เวลาโดน
นั่น คันเอาไว้นี่ว่าขันคันเอาออกไปพุ่นยังขัน
โอ้ยเนี่ยนกขันป้าสัน
โอ้ยปลาก็ขึ้นกว่านั้นเนี่ยก็ไข่เขาได้รุ่นมารุ่นเขาขึ้นมาหรอก
<laughs> เออ
บักนี่ก็ได้มารุ่นมันก็ขึ้นแล้ว
เออ
โอ้ยยังพอกันใดเนาะว่าสิปล่อยมันอยู่
เอา ปล่อยกับปล่อยตัวแต่แค่นเพราะว่า เลี้ยงคัดเด้เพราะมันเลี้ยงเห็นมันเป็นตัวมาสุดตัว
อยู่หมองนกเขาจะโดนบอก
อ่า ยี่สิบกว่าตัวแล้วครับอาจารย์ทุกท่าน <laughs> ผู้เฒ่ามักนก อ่ะมักนี่แหละครับก็ได้
นี่แหละบักนิ้วน้อยที่ตุ่มแดงๆขึ้น
อ๋อเนี่ย
ตุ่มแดงๆข้างหลังเนี่ย
โอ้เลี้ยวตันน่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นนาตัวนี้
เออ
เออนี่แหละ
เลี้ยวตันน่ะ
เนี่ย
เออ ตันติ๊กเลยป่ะ
ตามที่
เออเอา นี่ละตัวหนึ่งอ่ะ ที่แปลกๆครับ ที่
จะคว่ำ
มันอยากหายากอยู่ดอกครับเลี้ยวตันอยากนนโดนสอดมา
รีบบึงบ่เอาเลยเหรอ
อืม โดนโดนสอดมามัน มันพิเศษนะครับ
แต่ว่าเขาได้ไปใส่เอา
อืม หายากเด้อแถวเขตบ้านเฮา
แต่อยู่หัวหน้าไปสู้
อืม มันบ่มันบ่แม่นแหล่งแหล่งแม่พันธุ์ริวตันแม่อาจารย์ พอพันธุ์แม่พันธุ์ริวตันบ่ค่อยมี
บ่มี
อืมส่วนมากก็มี
มีหอย
อืมแต่ว่า
แต่ห้องไปโคกก็ยังบ่ค่อยได้ยินเนาะ
อืมบ่บ่มีดอกเขตเฮาเขตเฮามันหายากอยู่ครับ
อืม ผู้นึงให้อยากได้ตัวนกเลี้ยว
อาจารย์คำไผ นึกผู้ใด
จานวัด
อาจารย์วัด <laughs> พยวัดเลย
เออมื้อนี้ก็มาแต่อยู่นำเฮานี่ล่ะตอนโตมาก
เตี้ย
เพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ
<coughs>
เพิ่นอ้อมมาแต่ทาง
บรรยากาศสีหนาวๆครับยามมื้อแลงก็สีหนาวๆนั่นแหละ
ยามมื้อเช้าหนาวครับ
แต่เช้านี่ก็ เข้าไปอาบน้ำกินข้าวแลงก็ออกมาคือเก่าล่ะครับมานอนพี่แหละแต่เช้า
นี่แล้วหม้องนอน ผมสามผืนพุ่น
บรรยากาศเออเพราะว่าปลาบ่ได้ครับ นกหลายตัวปานนี้ปลาบ่ได้เดี๋ยว
เป็นนกของแนวอื่นก็มี
เดี๋ยวพวกเออ พอให้พอหน้าโอ้ยจะมันทำใบ
ของหลายอย่าง
เออของหลายอย่างเฝ้าครับ
ทั้งปูทั้งปลามันนั่นละ
เออทั้งสางใน สางก็มีปลามีหยังโอ้สะดวกสบาย ปลอดโปร่ง
ถามว่าจะถูกใส่
เสียนิโน่กับมานอนแซ่อยู่นี่อาจารย์นิโน่บ่ว่างเพิ่นไปหยังบุ
เลือกข้วย
เลี้ยงควายเออเลี้ยงควาย ช่วงนี้นี่นิโน่เลี้ยงควายบ่ค่อยได้ออกน้ำมูดอก
เอานกไปน้ำตัวมันนี่
อืม ผมโทรหาก็บ่ค่อยอยากรับดอก
อืม
อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนิโน่ก็ได้
บ่ตัวหาเฮาจักเทียโดนละ
อ่า
เมื่อนี้มันไปถามหาอยู่เฮียนตัวเมียมันว่า
อืม นี่คุณเนี่ย
ได้เจ้ามาถามหาอยู่นี่
บริเวณรอบๆอาจารย์ทุกท่าน อ่ะหายคิดถึงแล้วครับผมก็ยังสี่ละเพราะแต่ติ่งขิ้งได้ อ่า ย้อนว่า <laughs> ความเจ็บความเป็นละอาจารย์ระมัดระวังอาจารย์ทุกท่านครับ อ่า
บ่บอกผู้ใดได้เก็บ
อ่า อ่าความเจ็บความไข้อย่ามาใกล้อาจารย์
เป็นง่ายเศร้ายาก
อ่า ระมัดระวังอ่ารักษาตัวเองครับผม
เป็นข้าวเดียว
ผมเห็นผมเป็นหรอกว่าก็เลยเป็นอ่า เตือนสติเตือนใจให้ ให้อาจารย์ทุกท่านนะครับใส่ชีวิตนะครับ ผม <laughs> ประมาทนั่นละอาจารย์คุ้มประมาทเนี่ยเฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุครับ โอ้เอาดีแล้วครับที่บ่เป็นอย่างไร
เป็นคนตายที่เขาว่า
อ่าขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านแหละครับที่บางท่านก็โทรมาถามข่าวบางท่านก็ว่าให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆครับผมอาจารย์ผมบ่ได้เฮ็ด คลิปให้เบิ่งมากมายอย่างใดครับมื้อนี้ผมก็ออกมาประมาณนี้แหละคลิปอ่าดีๆมีสาระบางครั้งผมก็สิเฮ็ดให้เบิ่งดอกอาจารย์อ่ะขอบคุณอาจารย์ทุกท่านแหละครับที่ติดตามรับชมครับผมผมกับตาชาญแหละครับผมมาเถียงนาตาชาญอ่ะสวัสดีครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่